ผมเห็นด้วย นะครับในกฎหมายหาก นำไปสู่ความเป็นธรรมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างรวมทั้งทรัพยากรชายฝั่งด้วยวันนี้ที่ที่ที่ผมพูดถึงกฎหมายนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งในแปดเป็นไปได้นี่ผมอยากจะได้
ครับ
ห้าไมล์นะฮะห้าไมล์คือประมาณแปดกิโลอันนี้เป็นเรื่องของประมงพื้นบ้านนอกจากนั้นเรือใหญ่ก็เอาไปนะครับแต่ว่าการใช้อุปกรณ์ที่ไปทำลายทรัพยากรในเนื้อหากฎหมายเหล่านี้ต้องมีอยู่ด้วยแต่ที่สำคัญยิ่งครับต้องยอมรับนะครับว่ามาตรการการปกป้องทรัพยากรชายฝั่งในการที่ไม่ทำลายทรัพยากรชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนี่ต้องยกนิ้วมือให้กับเครือข่ายประมงพื้นบ้านที่ต่อสู้มาตลอดนะครับและก็บางครั้งถูกถูกยิงถูกอะไรด้วยเพราะฉะนั้นถ้าในกฎหมายนี้เนี่ยให้สิทธิ์ของชุมชนในการดูแลทรัพยากรอย่างน้อยนะครับเรือลาดตระเวนนี่
ครับ ครับ ครับ
จะต้องให้เครือข่ายของชุมชนเป็นคนดูแลร่วมกับหน่วยงานของรัฐนั่นก็คืออาจจะเรียกว่าตำรวจชายฝั่งก็ได้ครับซึ่งเป็นของชุมชนครับ
ครับ ครับ ครับโอเคครับคุณถาวรเชิญครับ
ครับ
ครับ
เอ่อเห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะให้มีภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในคณะกรรมการปกป้อง ดูแลฟื้นฟูหรือแม้แต่การจัดเก็บเงินส่วนหนึ่งเป็นกองทุนเพื่อที่จะดูแลพี่น้อง ประมงชายฝั่งเราเคยทำมาแล้วคือเรื่องของการ แก้ไขปัญหาที่ดินจนกระทั่งนำมาสู่เรื่องของการออกโฉนดชุมชนแม้ว่าเราจะออกได้เพียงแปลงสองแปลงแต่นั่นเป็นการเริ่มต้น เพราะการออกกฎหมายแต่ละฉบับใช้เวลาจริงๆนะฮะพี่น้องเกษตรกรครับดังนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาหรือถึงมือรัฐบาลถ้าใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ถ้าผมเป็นรัฐบาลให้คำมั่นสัญญาได้เลยว่าชุมชนจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ
ครับ ครับคุณวิภูแถลงเชิญครับ
ครับขออนุญาตตอบสองประเด็นนะครับ ประมงขนาดเล็กเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีนโยบายชัดเจนครับต้องได้รับการช่วยเหลือต้องมีแต้มต่อนะครับนั่นก็คือรูปของเงินกองทุนพัฒนานะทรัพยากรชายฝั่งนะครับนี่คือในประเด็นของพรรคที่ชัดเจน ในประเด็นว่ากฎหมาย ตรงนี้ก็ยืนยันได้ชัดครับว่าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ต้นทางที่เป็นไทยรักไทย หัวใจคือประชาชนอยู่แล้วเอาไซอินอยู่แล้วคิดจากนอกเข้าในอยู่แล้วคิดจากประชาชนแล้ว ฉะนั้นเพื่อไทยต้องทำ Public Hearing ฟังว่าประชาชนต้องการอะไรฟังว่าประชาชนมีปัญหาอะไรแล้วเราจะต้องขับเคลื่อนผลักดันกฎหมายที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนครับนี่คือเพื่อไทยครับ
ครับขอบคุณครับ
ถามนักการเมืองค่ะว่าที่ตอบมาเมื่อตะกี้เนี่ย คุณทำได้จริงหรือไม่ และจะทำเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
นะฮะ
สำหรับผมถ้าได้เป็นนายกทำทันทีครับและที่จะทำสิ่งแรกคือการยกเลิกพรกฉุกเฉินในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณอารีเพ็ญเชิญเลยครับ
ครับผมเองอยากจะพูดอะไรในสิ่งที่ผมต้องรับผิดชอบนะฮะ ไม่ใช่พูดว่าเพื่อต้องการให้ในห้องประชุมชอบอย่างเดียวเพราะคนทั้งประเทศฟังอยู่นะฮะเป็นล้าน
กลับ
ธงสีเขียวสัญลักษณ์ของการคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินถูกติดไว้ทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราช สัญญาประชาคมระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับภาคประชาชนในการปกป้องพื้นที่อาหารและที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นหลังจากชาวบ้านที่นี่สิ้นหวังกับการผลักดันเหตุผลในการปกป้องพื้นที่สู่ภาคนโยบายระดับชาติ เช่นเดียวกับกระแสคัดค้านท่าเรือน้ำลึกนิคมอุตสาหกรรมและสะพานเศรษฐกิจในจังหวัดสงขลาสตูล นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการตามแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้หรือ Southern Seaboard ที่คนในพื้นที่ต่างสะท้อนถึงกลไกที่ขาดการมีส่วนร่วม รายได้จากการเกษตรในภาคใต้มีสัดส่วนหนึ่งในสามของมูลค่าผลผลิตทั้งประเทศ ทั้งยังเป็นภูมิภาคที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงที่สุด สัดส่วนคนจนในภูมิภาคนี้มีแนวโน้มลดลงและต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ แผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้เป็นนโยบายของภาครัฐ ประชาชนเป็นฝ่ายสืบค้นหาข้อมูลด้วยตัวเอง เมื่อพวกเขาพบว่าโครงการขนาดใหญ่หลายโครงการถูกเขียนไว้ในแผน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็เกิดขึ้นแล้ว เช่นการเตรียมพื้นที่เพื่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม การคัดค้านอย่างชัดเจนของประชาชนกลุ่มใหญ่ในพื้นที่ทำให้ทุกรัฐบาลไม่พูดถึงการตัดสินใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนแต่การแบ่งรับแบ่งสู้ของฝ่ายนโยบายก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ขาดความมั่นคงซึ่งพวกเขาหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกในรัฐบาลต่อไป
สำหรับทางออกในเรื่องนี้นะคะ ที่ภาคประชาชนอยากตั้งคำถามจากภาคการเมือง เชิญคุณสมบูรณ์คำแหงจากเครือข่ายปากบาราค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ผมอยู่สตูลนะฮะจังหวัดเล็กๆแต่มีโครงการขนาดใหญ่ที่กำลังจะลงเนี่ยเยอะมากนะครับแต่วันนี้ผมตั้งคำถามสำหรับพี่น้องคนใต้ทั้งภาคนะฮะ คือ ผมคิดว่าทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าภาคใต้เนี่ยเรามีฐานทรัพยากรที่สำคัญใช่ไหมครับแล้วก็เป็นฐานที่ช่วยสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับคนใต้ แล้วก็ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยมีเศรษฐกิจดีขึ้นนะฮะเพราะสัดส่วนในเรื่องของการทำ
ค่ะ
รายได้จากเศรษฐกิจเนี่ยของเราเป็น กว่าสี่แสนล้านต่อปีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่คนใต้ส่วนใหญ่ภาคภูมิใจนะครับเรามีการเกษตรเรามีการประมงนะครับเรามีการท่องเที่ยวอย่างที่ วี ซี ดี ได้นำเสนอไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่านี่คือศักยภาพสำคัญของภาคใต้ที่ช่วยกำหนดอัตลักษณ์ของความเป็นคนใต้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสังเกตเห็นว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความพยายามของภาครัฐเนี่ยที่พยายามจะผลักดันหรือว่านำเสนอโครงการขนาดใหญ่เนี่ยเยอะมากใน ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะไม่ว่าจะเป็น โรงไฟฟ้า นิวเคลียร์ที่จะเกิดที่ชุมพร พี่น้องชุมพรก็ออก ลุกขึ้นมาแสดงท่าทีชัดเจนนะโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เคยจะตั้งที่ประจวบคนประจวบก็ไม่เอาแล้วก็จะมาตั้งที่ท่าศาลาอีกคนท่าศาลาก็ไม่เอานะฮะโครงการ
ค่ะ
ขุดเจาะน้ำมันที่จะไปไปสำรวจขุดเจาะอยู่ที่เกาะสมุยเนี่ยคนเกาะสมุยก็จับมือกันรอบเกาะก็ไม่เอาใช่ไหมฮะท่าเรือน้ำลึกที่จะมาที่ปากบาลาครับผมว่าถ้าติดตามข่าวคนสตูลก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่เอานะอันนี้รวมถึงเลนบริดจ์ที่ที่จะเชื่อมต่อมาที่สงขลาด้วยนะฮะผมผมเชื่อว่าโครงการเหล่านี้ตอนนี้เรามีข้อสงสัยว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาครัฐกำลังจะยกมาบตาพุดมาไว้ที่ภาคใต้หรือเปล่า คนใต้เนี่ยได้พยายามแสดงท่าทีค่อนข้างชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยต่อต่อท่าทีต่อรูปแบบการพัฒนาที่ ภาครัฐพยายามหยิบยื่นให้เนี่ยคนใต้ เขาปฏิเสธนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเวทีประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งแห่งชาติเนี่ยได้มีมติของคนทั้งประเทศนะซึ่งเป็นเวทีที่คนคนที่เป็นภาคประชาชนเนี่ยรวมตัวกันเป็นเป็นเวทีที่ใหญ่มากนะมีมติชัดว่า รัฐบาลจะต้องทบทวนเรื่องพวกนี้ทั้งหมดในภาคใต้
ค่ะอย่างนั้นสิ่งที่อยากถามนักการเมือง
ครับคำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราอยากถามพรรคการเมืองทั้งทั้งสี่พรรคตอนนี้นะครับว่าวันนี้ท่านมีท่าทียังไงนะกับข้อเสนอของคนใต้นะครับที่วันนี้เราอยากให้มีการยกเลิกเรื่องราวพวกนี้และให้มีการทบทวนตามที่สมัชชาสุขภาพได้มีการเสนอไว้แล้วครับ
คุณหมอแวร์เชิญครับ
มาจากปากบาราถ้าความเห็นผมครับในเรื่องท่าเรือที่ในวิดิทัศน์พูดเมื่อกี้นะครับต้องทบทวนครับ เหตุที่ต้องทบทวนนี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ที่ผมว่านี่อย่างน้อยต้องถมทะเลพันกว่าไร่ครับ ต้องเวนคืนอีกประมาณ สี่พัน กว่าไร่ ในการถมนี่อาจจะต้องถล่มภูเขานะครับสักแปดลูก ในการที่จะไปถม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่มันเป็นเรื่องที่ที่ผมว่าต้องไปถามคนในพื้นที่นะครับใช่ถ้าบอกว่ามองภาพรวมและทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นแต่คนพื้นที่ได้อะไรและสูญเสียอะไรสิ่งที่ต้อง คำตอบทีนี้พอมาพูดถึงหลายๆโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์โดยเฉพาะเรื่องพลังงานผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเทศไทยในขณะนี้พลังงานมีเพียงพอ แต่เราไม่จัดการที่เจาะและก็พอแล้วครับผมยกตัวอย่างครับน้ำมันที่เราเจาะจากอ่าวไทยครับเรามีมากกว่าประเทศบรูไนครับในขณะนี้ และก็ก๊าซธรรมชาติทั้ง เอ็น จี วี และ แอล พี จี นี่เราก็มีมากกว่ากูเวตและอิรักในขณะนี้ แต่เนื่องจากว่าการบริหารจัดการของรัฐไปมอบกับให้กับเอกชนดำเนินการจึงทำให้การจัดการไม่สมดุลและราคาไม่เหมาะสม
ครับ
เพราะนั้นการทบทวนในเรื่องเมกะโปรเจกต์ในเรื่องของพลังงานถ่านหินเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ผมคิดว่าต้องทบทวน
ครับ
ว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่พอหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งท่อนะครับที่ลำเลียงมาจากพม่ามาประเทศไทยวันนี้เราใช้คุ้มค่าเรียนในการซื้อในการที่จะผลิตพลังงานต่างๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าไปมองในเรื่องของเมกะโปรเจกต์นำไปสู่การใช้งบประมาณแต่ต้องทบทวนว่ามีความจำเป็นแค่ไหนและคนพื้นที่มีผลกระทบอย่างไรและมีผลกระทบต่อประเทศชาติอย่างไรครับ
ครับคุณถาวรเชิญครับ
ครับ จริงๆแล้วโครงการใหญ่ที่พูดถึงนะครับ ยังไม่มีใครตัดสินใจทำนะครับ สำคัญที่สุดเราต้องแยกให้ออกระหว่างความยั่งยืนกับความศิวิไล ความขัดแย้งของคนหรือความต้องการของคนในสังคมแตกต่างกันเสมอ ใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นรัฐบาลถ้าไม่มีนโยบายในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนขับไล่แน่นอนถ้าประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลแน่นอนครับให้คำมั่นสัญญาได้เลยโครงการใหญ่ๆทุกโครงการจะต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจะต้องถาม เจ้าของพื้นที่ว่าต้องการอย่างไร
ครับ
ยั่งยืนหรือ